รับโฟร์ทโฟ
สวัสดีครับ
ร์
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ับน่ารักมากเลย วันนี้โฟร์ทมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ใช่
ครับ
ที่เพิ่ง
ครับผม เพิ่งปล่อยเลยเมื่อวานเลยครับใช่ครับ
ปล่อยเมื่อเมื่อวานใช่ป่ะทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้ก็มารอบวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
น่ารักที่สุดเลยเออมาพูดคุยกัน
ใช่
ครับ
ก่อนก่อนอื่นพี่ไปเห็นในลง story คุณแม่เป็นยังไงบ้างเห็นคุณแม่แบบ
คุณแม่เหรอครับ
อยู่โรงพยาบา
ก็ตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกัน
ล
เพราะว่าอยู่ดีๆ ก็เช้าวันหนึ่งผมเพิ่งตื่นเลย แล้วผมก็เปิดรูปเปิดไลน์มาแม่ส่งรูปมาแบบว่า
จ้ะ อ๋อฮะ
เนี่ยส่งรูปนี้มา
เออ
เฮ้ย
แล้วแบบว่าสาย
ขอขยายได้ไหม
สายอะไรพันเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ
จ้า
เออ ผมก็ถามว่า เฮ้ยแม่เป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แม่บอกว่า
ใช่
อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไรตรวจสุขภาพ
อ๋อ
โอ้ย
แล้วดูเขาทำหน้าเขาทำหน้าแบบเขาทำหน้าแบบ
โอ
เราเลือก้
<laughs>
แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ภาพที่ดูแปะอะไรเต็มไปหมดอะเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบติดชื่อโรงพยาบาลด้วยผมงงไงว่าเป็น
เออ
สรุปปลอดภัยดี
อะไรสรุปโดนแม่แกง เออว่า
ก็เราชอบแกล้งแม่ไง
เออเออ
ใช่แล้วแกล้งกลับ
อย่างที่เราได้คุย
เออ
ใช่
กันนะเนาะ
นะ
จ้าจ้า
เออครอบครัวนี้เขาสนิทกันน่ารักมากนะอีกเรื่องหนึ่งที่โฟร์ทบอกว่าปีนี้ได้เป็นอีกปีที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองคือการได้เล่นภาพยนตร์
ใช่ครับ ใช่ครับผม ได้เล่นภาพยนตร์ครับใช่
อืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นหนังผีครับ ชื่อว่ากฤษดาพาราไดซ์ครับผมก็กำกับโดยพี่ไม้ที่กำกับพี่นาคอะไรเงี้ยถ้าถ้าเจอรู้จักกัน
อืม อือหือ อ๋อ
แล้วก็
ครับ
เล่นกับยอดจงศิลป์ครับนี่ครับ ใช่ แล้วก็นักแสดงเพื่อนๆอีกครับผมก็อ่าเปิดกล้องไปแล้วครับ
อ๋อ
ถ่ายถ่ายไปใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกสองคิวก็เสร็จแล้ว
จ้า ทำไมเราถึงอยากเล่นหนัง
ก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้ว แล้ว
อืม
ตอนเด็กๆก็จะมีความฝันว่าเอออยากเห็นภาพตัวเองในจอใหญ่ๆใช่
ในจอใหญ่ๆเนาะ
อยากไปดูตัวเองว่า เอ้ย มันเป็นยังไงบ้างเลย
เป็นยังไง
แล้วแล้วแล้วพอวันนี้เออได้ทำจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าสนุกมากเลย
อืม
เวลาไปถ่ายเนี่ยผมอยากไปถ่ายเยอะๆเลย เพราะว่ามันสนุกมาก
อยากไปทุกวัน
ใช่ครับผม
อืมซึ่งการถ่ายภาพยนตร์กับซีรีส์มันก็ต่างกันนะเนาะ
ต่างกันมากครับ เพราะว่าด้วยด้วยด้วยการแสดงด้วยอะไรด้วยมันมันต่างกันซีรีส์ก็จะแสดงอีก type หนึ่งอ่าหนังก็จะแสดงอีก type หนึ่ง
อืมเขาจะถ่ายคนละแบบ
ใช่ครับ
ปรับตัวเยอะไหมหรือว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวมาอยู่แล้วเพราะเราอยาก
ปรับตัว
อืม
เล่น
ที่จริงก็ปรับตัวเยอะครับ เพราะว่าเราเล่นแต่ซีรีส์ครับ เราไม่ได้เคยเล่นหนังอะไรเงี้ยเราก็
อืม หนังเขาจะถ่ายเป็นแบบช็อตๆใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับหนังมีความ real มากครับ แล้วซีรีส์มันมันจะมีความแบบรอกล้องรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดช้าๆเพื่อแบบให้กล้องจับเราก่อน
อ่าอ่า
แต่ว่าหนังคือแบบต้องพูดสวนกันไปสวนกันมาเลยมันคือ
อ่
real ที่สุดเลย
อืม
า
ครับ ใช่ก็ต้อง
เนาะ
คือปรับตัวตรงนี้ครับ
อ่าเป็นเป็นหนังผี
ไม่หนังผีครับ
เราไม่กลัวหรอกเนาะผีอ่ะ
ก็กลัวครับ แต่ว่า
<laughs>
เธอโพสโพสทำไงอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรแม่น่ากลัวกว่าผี
โอ้
มีแม่
เดี๋ยวก่อนแม่นี่หมายถึงแม่จริงๆ
ขอโทษนะ เออทำไมมอง
หรือแม่นี้
ฉันฉัน
ไม่ใช่แม่นี้
ฉันสินะ
ไม่ใช่แม่นี้ใช่
ฉัน
คือก็กลัวผีแหละ แล้วก็แม่ผมอ่ะก็ไปแบบไปดูแลที่ที่เชียงใหม่เลยที่จริงหนังถ่ายที่เชียงใหม่
ครับ
อ๋อไป
อ๋อ
แม่ผมก็จะไปนอนด้วยไปเออนู่นด้วย
ดูแลถึงสถานที่ location
ไม่เจออะไรนะคะโพส
อะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือไม่เจอครับครับเจอแต่คน
เพราะว่ามีแม่อยู่ด้วยนะ
อ๋อมีแม่ใช่ครับ แม่คือผีกูน่าจะกลัวแม่ผมมากกว่า
แม่เนี่ยอยู่ด้วยแล้วแบบว่าอุ่นใจ
คุ้มครองคุ้มครองคุ้มครอง
เออ เออเออเอ
เอ
ไ
อไปแนวนั้น
ใช่ครับ
กับเพลงนี้ดีกว่า
เพลงนี้ครับใช่ที่
เออมาเป็นแนวแบบซึ้งๆอย่างนี้เนาะ
ใช่แนวซึ้งๆครับผมเป็นเพลงรักครับผมเป็นเพลงโรแมนติกอยากมอบเพลงนี้ให้แฟนคลับเลยครับใช่แทนคำขอบคุณที่เออเขามา
ยังไง
support เราที่เขามารักเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหจากที่เขารักโฟร์ทอยู่แล้วก็ โหปะโหปั๊มเลย
ขอปั๊บขอปั๊บเลย
ก็คือ <laughs> ใช่ก็คือแบบน่าเอ็นดูเพราะว่าร้องเพลงนี้ให้กับ
แฟนคลับครับ
แฟนคลับแล้วก็หลายๆคนที่อยากจะใช้เพลงนี้แทนความรู้สึกด้วย
ใช่ครับ
เนาะวันนี้จะมาร้องให้ฟังสดๆเพราะฉะนั้นพร้อมนะคะโฟร์ท
พร้อมครับ
โอเคซึมซับจากโฟร์ทค่ะ
ครับ
เธอชอบมาถามว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนเธอชอบสงสัยในเวลาที่เราไม่ได้เจอ ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอหรือเปล่าสิ่งที่ฉันทำมันยังชัดไม่พอใช่ไหมเธอเลยสงสัยในเวลาที่เรานั้นต้องห่าง ว่าเธอนั้นยังสำคัญหรือเปล่า ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ ฉันควรทำยังไงงั้นจะทำแบบนี้ละกันฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย ให้พูดว่ารักเธอก็ฟ้ายังก็จักรวาลก็กลัวจะว่าไปจนเธอได้ยินใจรำคาญจะพูดว่ารักจริงก็ไม่มีไว้พิสูจน์เป็นเพียงแค่ลมปากกันหายไปเหมือนกับสายดูฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ ฉันควรทำยังไงงั้นจะทำแบบนี้ละกันฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกันให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย จนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกเลย
โอ๊ย
ขอบคุณครับ
ไม่สงสัยเลยโฟร์ทไม่สงสัยเลยล
<laughs> ไม่สงสัยเลยใช่ไหม
ละลายกันทั้งสตูแล้วตอนนี้
ูกน่ารักมากนะคะห้ามแพนกล้องไปนะคะเพราะมีผลกับเงินเดือน
โอ้
<laughs> ตอนนี้คนทั้งทั้งช่องวันของเรา
ช่องวัน
อยู่ตรงนี้แหละ
ก็มาให้กำลังใจโฟร์ทด้วยก็
ขอบคุณมากครับ
เช่นเดียวกันก็แน่นอนความรู้สึกของโฟร์ทก็น่าจะส่งผ่านเพลงนี้ไปให้กับแฟนๆของโฟร์ทด้วยถูกไหมคะกับ
ครับผม
เอ็ม วี ได้เอินเอินนางเอกช่องวันมาเล่นด้วย
ใช่ ใช่นางเอกช่องนี้เลยครับผม
เอ
เป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงจ๊ะ
อ
ครับเอิญเอิญใช่ไหมรู้สึกว่าเอิญเอิญ
การร่วมงานครั้งนี
ผม้ว่าผมเป็นคนที่พูดเก่งแล้วนะรู้สึกว่าเอิญเอิญเนี่ย
ค่ะ
สิบเท่าของผมอะ
โอ้โหสิบเท่าเลยเหรอ
ดีจังเลย กองไม่เงียบเลย
ใช่ไม่เงียบเลย
ไม่มี dead air ในกอง
ใช่ไม่มี dead air เลยครับคือใช้คำว่าไม่มี
เออเรา
dead air เลยจริงๆ คือทุกซีนทุกฉากที่แบบว่าเวลาถ่ายเสร็จแล้วต้องพักเนี่ยคือเอิญเอิญเขาจะแบบพี่โฟร์ทพี่โฟร์ท
เออเออ
หนูว่า ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย
เพราะว่าในเรื่องอาจจะต้องสนิทกันด้วยมั้งก็เลยอาจจะต้องแบบคุยกันเยอะอืมนะใน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ็ม วี อ่ะในตามท้องเรื่อง
แต่น่ารักดีครับเป็นพลังงานแบบพลังงานบวกให้เราแบบทำ
ใช้ท้องเรื่องไหมเธอ เออทำงานได้ผ่านไปได้ดี
ถ่ายทั้งวันใช่ ใช่ครับ
เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นฝากเพลงนี้ค่ะ
ครับก็ฝากเพลงนะครับซึมซับด้วยนะครับสามารถฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ เอ็ม วี นะครับได้เอินเอินฟาติมานะครับนางเอกช่องวันมาเลยนะครับผมก็เป็นเกียรติมากเลยครับสามารถไปดู เอ็ม วี ได้นะครับที่ Riser Music ครับ
คร
นะคะแล้ว
ฝากด้วยครับซึมซับ
ับ
แล้วก็ฝากติดตามทุกผลงานของโฟร์ทด้วยละกัน
อืม
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณโฟร์ทนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ